เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทาน เธอเบื่อไหม ที่ยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ No, no. ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหรและฉันพอรู้ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไปแต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ครับสวัสดีครับเพื่อนครับรักเกษตรดีครับครับวันนี้ครับเรานะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำครับที่เรานำไปรดพืชนะครับครับบำรุงพืชบำรุงดินนะครับย่อยสลายวัตถุอินทรีย์นะครับครับ วันนี้นะครับเราจะเอาหัวเชื้อนะครับจาวปลวกแบบแห้งเมื่อวานที่เราทำการบดไว้แล้วก็บี้ไว้นะครับ จะเอาจุลินทรีย์อันนี้นะครับไปทำการเพาะเชื้อ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งอันนี้นะครับที่เราทำไว้เมื่อวานนี้นะครับเราจะเอาไปทำอะไรนะครับบางคนสงสัยครับว่าถ้าเรามีจาวปลวกแบบแห้งหรือที่เราทำเมื่อวานนี้นะครับ ทำอย่างนี้แล้วนะครับจะไปใช้งานอย่างไรจะเอาไปทำอย่างไรมีบางคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูวันนี้นะครับว่าจาวปลวกแบบแห้งอันนี้ของเมื่อวานนี้นะครับที่เราทำนะครับเราจะเอาไปทำอะไรนะครับก็คือเราจะเอาไปเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับต่อเกษตรกรนะครับลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยนะครับเคมีนะครับหันมาใช้อินทรีย์ครับชีวภาพชีวภัณฑ์นะครับ อันนี้นะครับไม่มีสารเคมีนะครับครับทำให้พืชเติบโตได้ดีนะครับทำให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้รากพืชเจริญเติบโตหาอาหารได้เต็มที่นะครับครับมีประโยชน์มากมายแถมยังช่วยย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ต่างๆได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆครับไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับแบบน้ำนะครับที่จะเอาแบบแห้งนี้ไปทำแบบน้ำนะครับเพื่อการันตีหัวเชื้อของเรานะครับว่าเราทำแบบนี้ออกมาเป็นแบบแห้งแบบนี้แล้วนะครับจากขั้นตอนมากมายที่เราเอ่ยมาตั้งแต่คลิปครั้งแรกแล้วนะครับการทำแบบแห้งนะครับครับเราจะมาการันตีครับหัวเชื้อของเรานะครับว่า เชื้อจะแรงแค่ไหนจะมีมากมีน้อยนะครับแต่การทำแบบนี้นะครับเราต้องหมักทิ้งไว้3วันนะครับหลังจากที่เราทำวันนี้แล้วนะครับ3วันจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าหัวเชื้อของเรานะครับ 100% หรือไม่การันตีความแรงของหัวเชื้อนะครับครับ เพื่อภายภาคหน้านะครับมีลูกค้าสั่งซื้อเรามาจะแบบแห้งนะครับจะได้รู้ครับว่า หัวเชื้อของเราอันนี้เป็นอย่างไรนะครับเราจะการันตีเพื่อนๆลูกค้าอีกมากมายนะครับที่ทักจองสั่งซื้อเราเข้ามาตอนนี้มีหลายคนอยู่นะครับครับแต่เราครับจะการันตีหัวเชื้อของเราด้วยการทำจุลินทรีย์นะครับจาวปลวกแบบน้ำโดยใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งอันนี้มาทำให้เพื่อนดูนะครับเพื่อนครับครับเดี๋ยวเราไปพาเพื่อนๆไปทำ ที่ โรงจุลินทรีย์ด้านนอกเรานะครับครับฝากเรื่อง สุขภาพตัวเองนะครับเรื่องโควิดนะครับตอนนี้คือโควิดระบาดมากมายนะครับบางคนโดนกักตัวนะครับบางคนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับครับมีทุกพื้นที่ทุกจังหวัดให้เพื่อนๆป้องกันตัวนะครับโดยการใส่แมสนะครับครับห้ามพูดคุยกันนะครับในกลุ่มมากมายนะครับ เวลาที่ใส่แมสนะครับเมื่อครับเวลาที่เราอยู่บ้านนะครับครับใส่แมสนี่นะครับ ให้เราเปิดไว้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราใส่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราใส่ตลอดเวลานะครับอากาศออกซิเจนนะครับมันจะไม่เข้าไปในร่างกายเรามากนะครับบางทีสังเกตครับถ้าเราใส่แมสตลอดเวลานะครับโดยที่เราไม่ได้ถอดเลยครับไม่ได้เปิดให้อากาศเข้าไปในร่างกายของเราเลยเราจะรู้สึกเหนื่อยเราพูดเราจะเหนื่อยนะครับครับคือร่างกายนะครับขาดอากาศขาดออกซิเจนนะครับครับให้เราเปิดบ้างนะครับไม่ต้องใส่ตลอดเวลานะครับเรื่องการเวลาเราอยู่บ้านนะครับเพราะมันจะรู้สึกอึดอัดนะครับครับทำให้อากาศนะครับเข้าไปในร่างกายเราไม่เพียงพอนะครับก็ การใส่แมสนะครับ ตลอดเวลาโดยที่เราไม่เอาออกบ้างนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ดีต่อร่างกายของเราครับให้เราเปิดออกบ้างนะครับ เพื่อให้เปิดอากาศเข้าสู่ร่างกายเรานะครับได้เต็มที่นะครับครับก็ครับเดี๋ยวไปชมที่โรงจุลินทรีย์นะครับไปครับ
เพื่อนครับมาแล้วครับมาโรงจุลินทรีย์ครับนี่คืออุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องมาทำจุลินทรีย์จากปลวกแบบน้ำให้เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวก็มาชั่งกันนะครับอันนี้คือ กิโลนะครับ กิโลนะครับ เราจะใช้ข้าวครับ อาหารของเจ้าปลวกของเราก็จะเป็นข้าวสุกนะครับนี่นะครับชั่งเลยนะครับ ครับ1 กิโล ครึ่งกิโลนะครับเราใช้แค่นี้นะครับครึ่งกิโลนะครับเพราะว่าเราทำให้เพื่อนดูนะครับทำให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างครับเราจะเอาหัวเชื้อเจ้าปลวกแบบแห้งนะครับมาทำจุลินทรีย์กันนะครับอันนี้คือเราทำให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างนะครับให้การันตีหัวเชื้อของเรานะครับ อันนี้ก็คือนี่ครับจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนะครับที่เราได้ ทำการ บดบี้เอาไว้เมื่อวานนี้นะครับมาดูกันนะครับเราใส่ถังไว้นะครับ นี่ครับเพื่อนครับนี่ครับจาวปลวกแบบแห้งของเราเพื่อนครับสวยงามมากๆเลยเห็นไหมครับ นะครับอันนี้เราใช้เครื่องปั่นไป ประมาณไม่เท่าไหร่นะครับเราใช้มือบี้เอามันไวกว่านะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ซุยเลยนะครับ ครับใช้ปั่นไปแค่โลเดียวนอกนั้นใช้มือบี้นั่งบี้หมดเลยนะครับมันจะละเอียดนะครับ จาวปลวกเรานะครับ นะครับก็มันจะมีอาหารอยู่แล้วนะครับข้าวสุกรำละเอียดที่เราหมักไปนะครับสวยงามนะครับนี่นะครับ สวยเลยนะครับ จะเราครับมาชั่งกิโลกันนะครับจาวปลวกแบบแห้งเราใช้ครึ่งกิโลนะครับ ครับเมื่อกี้ข้าวสุกครึ่งกิโลครับอัตราส่วนเท่ากันนะครับ จาวปลวกแบบแห้งอันนี้เราก็จะใส่นะครับ ครึ่งกิโลเพื่อนครับ ครับเดี๋ยวหาอะไรตักก่อนนะครับ ครับ ครึ่งกิโลนะครับ หัวเชื้ออันนี้นะครับที่เราทำไว้นะครับที่เราจะนำมาเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับ พระจึงนะครับ นะครับ ใช้ไม่ต้องเยอะเพื่อนครับหน่อยเดียวเองนะครับ ครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ได้ครับครึ่งกิโลนะครับครับอย่างละครึ่งกิโลนะครับ ครับ เสร็จนะครับจาวปลวกครึ่งกิโลนี้นะครับแล้วก็ข้าวสุกครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวเรามาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อนครับ ครับ ก็เยอะเลยนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราปิดไว้ต่อนะครับแบบแห้งเรานะครับ วางไว้ที่ร่มนะครับต่อไปนะครับให้เรานำนะครับข้าวสุกนะครับ ครึ่งกิโลอันนี้เมื่อกี้นี้นะครับเทใส่ลงไปเลยนะครับ ครับนี่คือวิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ไปนะครับข้าวสุกข้าวเย็นที่แม่เก็บไว้ให้นะครับ ครับ แบบนี้นะครับครึ่งกิโลครับต่อไปให้ใส่จาวปลวก ครึ่งกิโลนะครับใส่ไปเลย ครับก็ทำการคลุกเคล้านะครับอาหารกับ จาวปลวกให้เข้ากันนะครับนี่นะครับ บี้นะครับ ข้าวสุกกับจาวปลวกนะครับจริงๆแล้วจาวปลวกก็มีอาหารอยู่แล้วนะครับที่เราหมักไปนะครับ ครับจาวปลวกแบบแห้งนะครับ หมักคลุกเคล้าข้าวสุกนะครับอาหารคือข้าวสุกนะครับ นี่ครับ ใครที่สั่งซื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งมาไปนะครับก็ดูคลิปอันนี้นะครับขยายเชื้อเป็นแบบน้ำทำแบบนี้เลยเพื่อนครับ นะครับ ข้าวก็จะเละไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เข้ากันนะครับ บี้นะครับ คลุกเคล้ากับข้าวสุกนะครับ ถ้าใครมีมากก็ทำมากนะครับถ้าใครมีน้อยก็ทำน้อยนะครับ 3-4 ขีดก็ได้ครับเพื่อนครับ คลุกเคล้ากันนะครับข้าวสุกนะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับบี้ให้ละเอียดเข้ากันนะครับ ครับเพราะว่าจาวปลวกแบบแห้งของเราก็มีอาหารกับรำละเอียดอยู่แล้วก็มีค่าเท่ากันนะครับเราก็ใส่ข้าวสุกลงไปนะครับ อีกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ถังนี้ก็เสร็จนะครับอันนี้นะครับ ให้เราใส่ถังอันนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถังพลาสติกอันนี้นะครับ มืดไหมครับอย่าเปิดไฟก่อนนะครับ ถังพลาสติกอันนี้นะครับนี่ครับ ครับใส่ถังพลาสติกอันนี้นะครับหมักทิ้งไว้นะครับหมักทิ้งไว้แบบนี้นะครับ3วันนะครับ3วันเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่าเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ แบบแห้งที่เราเอามาเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำอันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ครับหลังจาก3วันแล้วครับเรามาเปิดดูเชื้อนะครับจากนั้นให้เราเติมน้ำไปเกือบเต็มถังนะครับครับประมาณ 6-7 ลิตรประมาณนี้ได้ครับเราเติมน้ำไปนะครับแล้วเราหมักต่ออีก ครับ7-10 วันนะครับ ก็สามารถใช้เอาน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกอันนี้ ครับ ไป ใช้งานกับพืชในสวนเราได้เลยเพื่อนครับครับ นี่ก็เป็นคลิปสาระสั้นๆครับทีนี้ก็เสร็จแล้วครับก็เราก็จะเอาถุงคลุมนะครับ ถ้าถังไม่มีฝาครับ ให้ใช้ถุงพลาสติกคลุมนะครับ แล้วก็เอาเชือกมัดไว้นะครับ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะครับครับ หมักไว้3วันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสาระน่ารู้สั้นๆเพื่อนครับบางคนสงสัยงงครับว่าเราทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งแบบนี้เอาไว้ไปทำอะไรนะครับครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปผสมน้ำแล้วใช้งานได้เลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับครับ ต้องเอามาทำการเพาะเชื้อแบบนี้ก่อนนะครับ มาคลุกเคล้ากับข้าวสุกขยายมาเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ก่อนขั้นตอนแรกนะครับครับหมักทิ้งไว้3วัน พอ3วันเปิดดูการเดินเชื้อนะครับแล้วเติมน้ำลงไปเกือบเต็มน้ำปิดไว้อีก7วันถึง10วัน ก็สามารถเอาน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกอันนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับครับนี่ก็เป็นการเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกด้วยจาวปลวกแบบแห้งของเราไว้ง่ายเพื่อนครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณครับ